รีวิว Body Wash 3 กลิ่นหอมตัวท็อปจาก Bath and Body Works ที่คุณต้องลอง พร้อมยัง เพราะแต่ละกลิ่นหอมจนใจละลาย In the Stars ประกายของดวงดาวบนท้องฟ้ามืดสนิท ที่ทำให้คุณโดดเด่นแบบไม่ต้องพยายาม เปล่งประกาย อบอุ่น หอมลึกล้ำ จนคนต้องถาม ดอกเข็ม มัสค์ไม้จันทน์ แทงเจโลเคลือบน้ำตาล ไม้กฤษณาสีขาว อำพัน กลิ่นติดทน หอมยาวทั้งคืน หรู แพงเกินราคา Into the Night การได้เห็นดาวหางครั้งหนึ่งในชีวิต ข้ามท้องฟ้าอันมืดมิด หรูหรา ลึกลับ ดึงดูดแบบแม่มดสายแฟชั่น
โน้ต ราสเบอร์รี่นัวร์ คริสตัลอำพัน กลีบกุหลาบเนียนนุ่ม แพทชูลี่ครีมมี่ และมัสก์มอคค่า
You're the one ค่ำคืนที่สวยงามเป็นประกายกับคนที่คุณรัก ผู้หญิงหวาน มีพลัง แต่ยังเต็มไปด้วยความนุ่มลึก โน้ตกลิ่น White Birch กุหลาบกำมะหยี่ น้ำสตรอเบอรี่ หวานหรูไม่เลี่ยน สายโรแมนติกต้องมี กดสั่งเลยก่อนโซเอาท์แล้วเปลี่ยนทุกวันธรรมดาให้กลายเป็นค่ำคืนที่พิเศษ